ไม่รู้เรื่องนี้อาจเสียเงินหลายแสนได้ ถ้าคุณขับรถเบนซ์ E-Class e240 อวังกาศ W211 ปี 2004 วันนี้ต้องรู้เรื่องนี้นะ ก่อนที่จะ เครื่องเสียเนี่ย ซึ่งปัญหานี้
อืม
ก็กำลังเริ่มเจอกันเยอะแล้ว และวันนี้ผมก็มาสอบถามช่างนัทเจ้าของอูเบนซ์ VIP ช่างนัทเห็นกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อันนี้กำลังจะอันนี้ถอดคอยออกมาครับผมคือคันนี้ พอดีเอาไปลองแล้ว ไฟเครื่องโชว์นะครับพอขับไปได้สักพักหนึ่งไฟเครื่องโชว์แล้วเครื่องสั่น นะครับก็ลองตรวจเช็คดู นะครับก็พบว่าคอยเสียตัวหนึ่งนะครับผม
ครับ
ก็เลยกำลัง ทำการรื้อออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนอะไรให้ลูกค้าครับ
เครื่องสั่นไฟโชว์
อ่า
ทีนี้พอมาตรวจดูก็มาเจอในส่วนของ ตัวนี้แหละที่รื้อออกมานี่คือคอยหัวเทียน
ครับ
สายคอย โอ้ครบหมดเลย
เนี่ยครับอันนี้ฝั่งนี้นะที่ว่าเจอปัญหานะครับ
ฝั่ง ID เหรอฮะ
อาจจะอยู่ทางฝั่งซ้ายครับ
โอเค
อืม
ก็คือตัวนี้จะเป็น 6 สูบนะ M112 ท่านผู้ชมที่อยู่ใน
อ่า
E-Class e240 V21 ปีสสีหน้าตามันนี้ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ค่าใช้จ่าย มันประมาณเท่าไหร่ โอ้หัวเทียนคงเยอะเลยนี่ช่างนัท
รุ่นนี้หัวเทียน หนึ่งหัวนี่มีหัวเทียนสองตัวเลยนะครับผม ถ้ารวมกัน หกสูบก็เท่ากับหัวเทียน12หัวเลยนะครับรุ่น้นี้
โอ หนักเลยฮะ
<laughs> ใช่
เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนทั้งหมดเลยหรือยังไงฮะ
เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนทั้งหมดครับ
ครับ
อ่า
หัวเทียนก็ประมาณ500ท่านผู้ชม
อ่า
ก็เอา 12 ไปคูณก็ประมาณ 5,000 6,000
คูณ 12 ไป อืม
สายคอยตัวนี้ประมาณ 1,100
ถูก
6 สายก็12อยู่เนาะ
นั่นแหละ ต้องคูณอีก12
12โอ้โหท่านผู้ชมหมื่นกว่า
ถ้าว่าเปลี่ยนหมดนะ
แล้วคอยก็ประมาณตัวละ
อืม
4,000
แต่คอยนี่ก็ตามหัวเลยหกหัว
ครับ แต่ว่าเคสนี้ในลูกค้าเขาเคยเปลี่ยนมาแล้วบ้างบางตัวนะ
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม
ใช่ครับ
ปี 60 แต่ว่าโอ้ยปีนี้ปี 68 ผมว่าใกล้แล้วนะเนี่ย
อ่า
สั่นนี่มันสั่นลักษณะในช่างนัดอาการสั่น
ก็เครื่องมันจะสั่นแบบ สั่น สั่นแต่ยังพอขับได้นะไม่ใช่ว่าแล้วก็ยังพอเหยียบได้อยู่แต่ว่าเครื่องเดินไม่เต็มสูบ ต้องเรียกว่าเครื่องเดินไม่เต็มสูบแล้วกัน อ่า
ครับ
นะครับ
อ๋อก็คือ
เครื่องมันจะไม่เดินจะไม่เรียบมันเดินไม่เต็มสูบมันจะมีอยู่สูบหนึ่งที่ว่าไฟมันไม่ทำงานนะครับก็เลยทำให้เกิดอาการสั่นได้นะครับ
ก็คือเบนซิน 6 สูบ M12 เนี่ย
อืม
20 กว่าปีแล้วก็คงเจอทุกคันนะ
เจออยู่แล้วครับทั้งสี่สูบทั้งหกสูบเจออยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเป็นเครื่องเบนซิน
ทีนี้ทางนัดเนี่ยจะให้แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยป้องกันแก้ปัญหาก่อนที่มันจะกินเข้าลิงยังไงเพราะว่าถ้าหากว่าหลังจากนี้เนี่ยรถมันจะขับไม่ได้ใช่ไหม
ก็ถ้าปล่อยว่ามันจนมัน ลามไปเป็นหลายๆหัวเนี่ย ก็จะขับไม่ได้สตาร์ทไม่ติด
ครับ
นะครับผม
ก็จะเป็นเรื่องใหญ่แล้วทีนี้
ใช่
ทีนี้จะป้องกันยังไงฮะสมมติว่าลูกค้าเริ่มใช้รุ่นนี้อยู่แล้วก็เกิดปัญหานะ
ก็คือก็ ง่ายๆเลยนะครับก็คือ เปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนคอยตามระยะละกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดท่านใดที่คิดว่า ถ้ายกชุดเนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงก็ ค่อยๆทำเหมือนคันนี้ก็ได้นะครับผมแต่มันก็อาจจะต้องใช้เวลาที่จะต้องเข้ามาเปลี่ยนหลายครั้งต้องรื้อหลายครั้งแต่ถ้าเกิดท่านทำในครั้งเดียวรวดเดียวจบ ไอ้เรื่องระบบคอยระบบไฟระบบหัวเทียนต่างๆก็จะ ท่านก็จะตัดไปได้เลยเพราะว่าตรงนี้ของท่านเคลียร์แล้ว
ครับผม
ประมาณนี้
ทีนี้ไหนๆเราก็ได้รื้อดูเลยเนาะซึ่งปัญหาของ เบนซินเนี่ยที่เจอใน M2.1 Evo นะ
ครับ
ก็จะเป็นฐานกรองน้ำมันเครื่องรั่วใช่ไหมออยเครื่องออยเกียร์และคันนี้เราก็เริ่มเห็นในส่วนของเนี่ยครับ
อืม
ออยเครื่อง
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคันนี้
คันนี้ยังสภาพดีอยู่นะครับก็อันนี้ก็ต้องดู
ครับ
ที่ ถังพักน้ำถังอะไรก็ยังสวยปกตินะครับยังไม่มีการรั่วของออยล์นะครับ
ครับ
เราตรวจเช็คแล้วคันนี้
สมมุติว่า
เปิดให้ดูเลยก็ได้
คันอื่นเนาะเป็นคำแนะนำเนี่ยถ้าตัวนี้เนี่ยรั่ว งานใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ถ้าไม่รีบแก้ไขก็จะเป็นงานใหญ่แน่นอน
ครับ
นะครับผม นี่ คันนี้ตรวจเช็คแล้วนะครับ
น้ำก็โอเคนะ
วันนี้เปลี่ยน คูลแลนต์ให้แล้วด้วยนะครับ
ครับ
ใช่แต่วันนี้พอไปลองก็เจอเพิ่มเติมขึ้นมาก็เลยต้องแก้ไขก่อน
ครับแล้วก็ส่วนใหญ่กระปุกพักน้ำเนี่ยก็คงกรอบกันหมดแล้วนะ
ใช่คันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะ
อ๋อเปลี่ยนแล้ว
อันนี้อันใหม่
โอเคนี่แหละผมถึงแปลกว่า <laughs> ครับ
ใช่ครับใหม่กิ๊กเลย <laughs> คันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วครับลูกค้าสั่งให้เปลี่ยนเลยนะครับ
นี่ก็ประมาณ 4,000 บวกลบอ่ะ
ใช่ครับ
กระปุกน้ำทีนี้ในส่วนของออยเครื่องออยเกียร์เนี่ย คือตอนนี้เนี่ยมันติดเครื่องมาใช่ไหม
ครับ
มันเป็นอลูมิเนียม
อืม
เพราะถ้าเป็น M2.1 จะเป็นพลาสติกใช่ไหม
ถ้า2.1เนี่ยชิ้นส่วนที่ถ้าเป็นเสื้อเนี่ยจะเป็นพลาสติก
ก็เลยทนทานกว่า
ถูกต้อง
แต่ก็เริ่มมีปัญหารั่วเหมือนกัน
แต่รั่วได้เหมือนกัน
ครับ
ใช่ครับ
ตัวนี้จะทำให้น้ำเข้าเกียร์ใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้ตัวนี้นู่นนี่ก็
น้ำเข้าเครื่องน้ำเข้าเกียร์ถ้าออยเกียร์ก็เข้าเกียร์
ครับตัวนี้ก็ที่เป็นแสนคือตรงนี้นะ
ใช่ครับ
จุดที่ระบายความร้อนโดยน้ำแล้วปั๊มน้ำนะครับเป็นไงบ้างตัวนี้มีเจอไหม
อืม ปกติครับต้องเจออยู่แล้วนะครับแต่คันนี้ก็ทำมาแล้วนะครับไม่มีอะไรยังไม่รั่วไม่อะไรนะก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม
ครับ
ปั๊มน้ำต้องเจอทุกคันอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องสักวันหนึ่ง พวก ไอ้ประเก็นยางพวก โอลิงมันต้องเสื่อมนะครับมันทำให้เกิดการรั่วได้แน่นอน
ครับผม
ครับ
โอเคก็ประมาณนี้ก็คือระบบระบายความร้อนด้วยน้ำต้องสมบูรณ์เนาะถึงแม้จะเป็นรถเก่าแต่คันนี้ก็คือเป็นปัญหาในส่วนของระบบไฟก่อน
ใช่ ใช่
ส่วนของน้ำก็มีการดูแลมาพอสมควร
อ่า
ก็ถือว่า ต้องดูแลนะครับ
ใช่ครับ
ในส่วนของไฟขับไม่ได้ก็ต้องกินข้าวลิง
อืม
ส่วนของน้ำถ้าน้ำหายเครื่องยนต์
อืม
overheat ก็ซ่อมเครื่องยนต์หลายแสนครับรถเก่าก็ต้องเข้าใจก็ต้องดูแลให้ถึงดูแลให้เป็น
ถูก ใช่ อืม
และวันนี้ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้รถเบนซ์เก่านะ211 202 203 204 ได้หมดเลย ครับถ้าหากว่าอยากจะขอคำแนะนำหรือว่าอยากจะให้ช่างนัดช่วยบริการก็สามารถจะขอคำแนะนำคำปรึกษาได้
ได้ครับยินดีครับถ้าเกิดท่านใดนะครับผมมี รถยุคเก่า เช่นW211 203 นะครับ หรือว่าใหม่กว่านั้นหรือปีลึกกว่านั้นนะครับ อยากจะฟื้นฟูสภาพ หรืออยากจะปรึกษาเกี่ยวกับการ บำรุงรักษา service ในชิ้นส่วนต่างๆ ของรถรุ่นนั้นๆ ก็สามารถ โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0818561515 ช่างนัทชัดเจนครับผม
ขอบคุณเช่นมากๆครับ
ขอบคุณครับพี่วินครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องรถเบนซ์ปรึกษา ช่างนัทชัดเจน อู่ benz vip 0818561515 ช่างนัทชัดเจน อู่ benz vip การันตีมากที่สุดในย่าน รามอินทรา